ใครที่อยากสร้างเกมการสอนออนไลน์ที่สนุกและทำได้ง่ายๆ มีรูปแบบสำเร็จรูป ไม่เก่งคอมก็สามารถทำได้ สนุกแค่ไหนกันนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็มีเว็บสร้างเกมการสอนให้กับคุณครูไว้สอนออนไลน์ หรือให้เด็กๆไว้เล่นในเวลาว่างก็ได้นะคะ สามารถใช้กับเด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเลยค่ะ นั่นก็คือ Wordwall นั่นเองค่ะ คุณครูสามารถเก็บคะแนนของเรียนได้อีกด้วยนะคะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นไปดูวิธีสร้างกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เข้าที่ Google ค่ะแล้วพิมพ์คำว่า Wordwall ค่ะ แล้วเข้าอันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของเว็บ Wordwall นะคะ ที่สามารถสร้างเกมการสอนได้แบบง่ายๆเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ไปที่ตัวนี้ค่ะ แล้วมาเลือกที่ภาษาไทยค่ะ ก็จะเปลี่ยนภาษาไทยให้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็มาที่เข้าสู่ระบบก่อนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบโดย Google หรือว่าจะพิมพ์จากอีเมลนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ขอเข้าง่ายๆไปที่ Google นะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ อันนี้เป็นแม่แบบของ Wordwall ที่ใช้แบบฟรีๆนะคะ มีทั้งหมด สิบแปด แบบด้วยกันค่ะ อยากลองทำแล้วใช่ไหมนะคะ งั้นไปที่สร้างกิจกรรมได้เลยค่ะ มาที่สร้างกิจกรรมนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าถ้าใช้แบบฟรีๆนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้เพียงแค่ ห้า กิจกรรมเท่านั้นนะคะ อันนี้เราใช้ไปแล้ว สอง กิจกรรมนะคะ เหลืออีก สาม กิจกรรม อันนี้คือแม่แบบของเว็บ Wordwall นะคะ ที่ใช้แบบฟรีๆ จะมีทั้งหมด สิบแปด กิจกรรมด้วยกันค่ะส่วนข้างล่างจะเป็นแบบโปรนะคะ ก็คือเราจะต้องเสียเงินนะคะ ในการอัปเกรดนะคะ เรามาดูนะคะว่าถ้าอัปเกรดจะใช้ยังไงได้บ้าง ถ้าแบบฟรีๆนะคะ ก็จะทำได้ทั้งหมด สิบแปด แบบนะคะ ถ้าเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็จะได้ สิบแปด แบบเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบโปรนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต่อเดือนนะคะ ก็จะได้ สามสิบสอง แบบด้วยกันเลยส่วนกิจกรรมนะคะ ก็จะอันนี้อัปเกรดก็คือเป็นแบบไม่ไม่จำกัดนะคะ สามารถสร้างกิจกรรมก็ได้ ไปที่สร้างกิจกรรมเลยค่ะ ตอนนี้ขอเป็นแบบเกมโชว์แล้วกันค่ะ เกมตอบคำถาม ก็ชื่อเรื่องนะคะ ก็จะตั้งชื่อ ชื่อกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นทายซิภาพอะไรเอ่ย ตรงนี้คำถาม คำถามสามารถใส่ทั้งภาพและก็ใส่ทั้งข้อความก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใส่รูปนะคะ ก็สามารถค้น ค้นหาข้อมูลได้เลยค่ะ แล้วกดค้นหาตรงนี้นะคะ อ่า หน้าจอ ตรงนี้ก็เป็นจอภาพ เมาส์ คีย์บอร์ด อ่ะ สมมติว่าเอาถ้าสามตัวเลือกนะคะ ถ้าตอบถูกตรงไหนเราก็คลิกตรงนั้นเลยนะคะ ก็จะเช็คถูกให้ แบบนี้ ตรงนี้ก็สามารถใส่ภาพได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็เพิ่มคำถามต่อได้เลยข้อสองเดี๋ยวเราทำไว้สักห้าข้อนะคะ เมื่อทำครบห้าข้อแล้วนะคะ เราก็กดที่เสร็จแล้วได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกนะคะ ว่าเราจะสร้างตัวเลือกแบบไหนอะไรนะคะ ตัวแรกอาจจะเป็นตัวจับเวลา อาจจะตั้งไว้ไหมว่าเราจะจับเวลาหรือเปล่า มีชีวิตหรือเปล่า แล้วก็มีตัวช่วยไหม อันนี้คือตัวช่วยนะคะ คะแนนคูณสอง เวลาเพิ่ม สลับคำถามไหม แบบสุ่มไหม ถ้าเกิดเราสลับคำถามเราก็เช็คถูกได้เลย จบเกมแสดงคำตอบไหม เสร็จแล้วก็ใช้จากกิจกรรมนี้นะคะ อันนี้ข้างล่างคือ leaderboard นะคะ ว่าคะแนนที่นักเรียนทำแต่ละคนก็จะได้คะแนนเท่าไหร่ อย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูที่แชร์บ้างนะคะ เราจะแชร์ เราจะแชร์คำถามนี้นะคะ ให้กับนักเรียนไปที่แชร์ได้เลยค่ะ มี มีทั้งหมดสองแบบนะคะ แบบแรกคือทำให้เป็นสาธารณะ อันนี้เราจะไม่สามารถเก็บคะแนนได้นะคะ แต่ถ้าไปที่นักเรียนของฉันไปที่กำหนดงานมอบหมายนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ชื่อก่อนเข้า และเราจะได้รู้ด้วยนะคะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ ก็มาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็จะมีให้ลงทะเบียนว่าจะให้กรอกชื่อไหมหรือว่าไม่ให้ระบุชื่อ เราอยากให้นักเรียนระบุชื่อนะคะ ก็ไปที่กรอกชื่อได้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูที่กำหนดเวลา เราจะกำหนดเวลาไหม ถ้าไม่กำหนดก็คือไม่มี เมื่อจบเกมแล้วจะแสดงคำตอบ แสดง leaderboard ไหม แล้วก็เริ่มใหม่ไหม ถ้าเราอยากให้มีก็กดเช็คถูกให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็กดที่เริ่มได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถสร้างเกมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ไปให้กับนักเรียน โดยเข้าไปที่ ไลน์ ไปที่ Facebook ที่เราติดต่อสื่อสารกับนักเรียนได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะให้พิมพ์ชื่อของนักเรียนได้เลยค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเริ่มได้เลยนะคะ เด็กนักเรียนก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะ กดเริ่ม เป็นหน้าตาเกมที่น่าสนใจมากเลยค่ะตรงนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ที่นักเรียนสามารถใช้ตัวช่วยได้ อ่ะ ข้อนี้ขอตอบผิดบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะมีเฉลยให้อีกทีหนึ่ง อ่ะ ลองใช้คะแนนคูณสองนะคะ แล้วตอบเลย อ่ะ ก็จะได้คะแนนคูณสองขึ้นไปอีก ดูรอบโบนัส มีรอบโบนัสด้วย อ่ะ ได้ก็ได้เพิ่มไปอีกสองร้อยคะแนน ตรงนี้ก็สามารถใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือตัดตัวช้อยไปนะคะ หรือว่าจะเพิ่มเวลานี้ก็ได้ อ่า นี้นะคะ นักเรียนก็จะสนุกสนานในการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลยค่ะ อ่า เมื่อจบเกมแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าที่ Leaderboard ก็ได้ แสดงคำตอบหรือว่าจะเริ่มใหม่ก็ได้นะคะ อ่า เราไปดูที่ Leaderboard อ่า ก็จะได้ไป แปดร้อย แบบนี้นะคะ กากบาทออกเลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถสร้างเกมการสอนออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับเกม Wordwall น่าสนใจใช่ไหมคะ คุณครูก็สามารถเก็บคะแนนของนักเรียนได้อีกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูกุ้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ